นั่งก่อน อ้าว น้องบอล
สวัสดีครับผมพี่
มาได้ยังไงนี่
โอ้วันนี้ก็ มาซื้อชุดออกกำลังกายครับ
อ่ะ
ไม่เลือกชุดออกกำลังกายครับผม
อ้าวทำไมต้องมาซื้อที่นี่ด้วยอะลูก
โอ้ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่เนี่ยคือเป็นชุดออกกำลังกายที่ ขึ้นอันดับหนึ่งเลยมันบอกอย่างนี้ก็คือหมายถึงว่าในเรื่องของแฟชั่นนะครับผมในเรื่องของแฟชั่นต้องให้ที่นี่เลยครับผมใครที่อยากได้เอ่อชุดออกกำลังกายสวยๆเท่ๆต้องที่นี่เลยครับ
อ่ะฮะ อยากเป็นไงถูกใจไหมได้หรือยัง
ใช่ครับ จริงๆอ่ะมันมันมีหลายตัวที่ชอบมากเลยครับผมแล้วก็มีตัวที่ถูกใจเยอะเลยนะครับนี่กำลังเลือกอยู่เลยครับแบบเครียดมากเลยครับไม่รู้ว่าจะเลือกตัวไหนดี
อันไหน
แต่แต่ก็มีในใจไว้แล้ว
หรอจริงเหรอ ทำไมถึงต้องมาซื้อที่นี่ล่ะพี่ไม่เข้าใจไม่ตายแล้วใครอ่ะดูขอโทษก่อนนะแป๊บนึงใครอ่ะ หล่อจัง คนเจ้าหล่อเนาะ
เดี๋ยวที่นี่ที่ที่ที่นี่เขาคัดอยู่แล้วครับเอ่อที่บอลเลือกที่นี่นะครับเพราะว่าด้วยสไตล์แฟชั่นนะครับผมที่ทันสมัยคือมันเป็นชุดออกกำลังกายที่สามารถใส่แบบชีวิตประจำวันได้และที่สำคัญนะครับผ้าดีราคาไม่แพงด้วยครับผม
ปกติเคยใช้แบรนด์นี้บ้างไหมอะลูก
ปกติเคยใช้แบรนด์นี้ครับผมแล้วก็ตอนนี้มีคอลเลคชันใหม่ออกมาก็เลยกลับมาดูอีกรอบนึงครับ
ไหนไหนเอ่ยไหนไหนลูกพาไปดูหน่อย
ชอบตัวนี้ครับชอบตัวนี้มาชอบตัวนี้ ตัวนี้ผ้าดีมาก
อันนี้คอลเลคชันใหม่
ใช่ครับ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีคอลเลคชันใหม่เป็นเป็นชุดว่ายน้ำอ่าเป็นชุดอ่อกางเกงในครับผมแต่จะอยู่ฝั่งนู้น
อันไหนเดี๋ยวไปดูที่พาไปที่
ได้เลยครับ นี่เลยครับผม นี่เลยครับอันนี้จะเป็นคอลเลคชันใหม่นะครับทุกคนซึ่ง ดูความกิมมิคอะครับมีจะมีความแบบ cute มีความน่ารักมีความญี่ปุ่นมีความเกาหลีแต่ว่าตอนนี้ตัดสินใจอยู่ครับว่าจะเอาสีไหนดี
อ่า นั่นไหนๆก็เจอแล้วเรามาคุยกันนิดนึงดีกว่า
ได้เลยครับผมครับ
ว่า เป็นมายังไง
เอาตรงไหนดีครับ
เอาเลยคุยเลยพูดมาเลย
ตรงนี้ตรงนี้นะครับผม
อยากเป็นมายังไงอะไรยังไงเดี๋ยวเราสิตอนนี้ทำอะไรอยู่
อ๋อตอนนี้นะครับผมตอนนี้ก็เป็นผู้เข้าประกวดนะครับ MI Thailand สองพันยี่สิบห้า ครับผม
ส่งใบสมัครไปแล้วเหรอลูก
ส่งใบสมัครเรียบร้อยครับส่งใบสมัครเอ่อเป็นคนที่สอง
อ่า
ใช่ครับเป็นคนเป็นเป็นคนที่สอง
ส่งคนที่สองเลยเหรอ
ส่งคนที่สองเลยครับผม ห่างกันแค่วินาทีเดียวครับกับเชฟบูม ใช่นิดนิดเดียวจริงๆครับ
อ่ะแล้วก่อนหน้านี้หนูทำอะไรอะลูก
เป็นบาริต้าครับผมเป็นบาริต้าสตาร์บัคใช่ครับ
บาริสต้า ทำไมถึงตัดสินใจไปทำงานเป็นบาริสต้าให้เราอะ
ง่ายๆหลักๆก็คือชอบกาแฟครับผมชอบกาแฟแล้วก็ชอบการบริการชอบขายของครับชอบขายของ
ก็คือการขายของอยู่ในสายเลือด
อยู่แล้วครับ
แล้วนอกจากการเป็นทำบาริสต้าแล้วทำทำอะไรอีก
ก็มีอ่าขายของออนไลน์ด้วยครับผมเป็นพ่อค้าไลฟ์สดขายของใน TikTok ครับ
นะคะ เป็นไงบ้างขายดีไหม
ก็ขายดีนะครับก็ถือว่าโอเคเลยครับผมก็แบบ อ่าเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเราได้ครับให้ครอบครัวได้ครับผม
น้องบอลที่จบการศึกษาจากที่ไหนครับ
จบเอ่อคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับผมครับที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ
ว้าว
เป็นคนอีสานครับผม
เป็นคนอีสานด้วยอีสานนะแนะนำตัวภาษาอีสาน
ใช่ ได้เลยครับผมครับก็สวัสดีครับผมบอลด้วยครับนฤมิต หว้าพิทักษ์ครับเป็นเอ่อผู้เข้าประกวดเอ่อ MI Thailand สองพันยี่สิบห้า ครับ
แล้วตอนนี้คือหลังจากที่เรา มา Road to MisterInternational แล้วงานของเราอะลูก
งานตอนนี้ใช่ไหมครับผมก็เอ่อตอนนี้ก็พักไว้ครับผมครับขอเขามาประกวดก่อนนะครับผมก็เอ่อถ้าสมมุติว่าถ้าเอ่อเข้ารอบนะครับผมเข้ารอบออดิชั่นนะครับก็พร้อมที่จะแบบว่า ยื่น <laughs> อันนี้คือบอกบอกได้เลยใช่ไหมครับ
บอกได้เลย
บอกได้เลยใช่ไหมครับผมก็สามารถยื่นเลยครับผมวางใบ ลาได้เลยครับ
จริงเหรอจะลาจริงเหรอ
จริงครับผมก็อยากจะทำงานให้กับองค์กรได้เต็มที่ เต็มที่จริงๆครับเพราะว่าหลักๆก็ตอนนี้ก็คืออยู่กรุงเทพเป็นหลักเลยนะครับผมก็พร้อมพร้อมทำงานตลอดครับ
แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ประกาศนะ สี่สิบแปดคนอ่ะเห็นเขาบอกว่าคนสมัครเป็นร้อย
ก็ มั่นใจว่าในนั้นต้องมีบอลครับ
อ่า
มั่นใจมากนะครับผม
ในอ้อนเจ้าของเวทีหน่อย
อะไรนะครับ
อ้อนเจ้าของเวทีหน่อย
ครับผมก็พี่ต้าครับยังไงก็ฝากเอ่อเอ็นดูนะครับผมหนุ่มอีสานนะครับหนุ่มอีสานคนนี้น้ำเด้อครับเด้อจังไงกะฝากฟังนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับผม
มองยังไงกับเวทีการประกวดผู้ชาย
มองยังไงล่ะครับหนึ่งเลยครับก็คือเสน่ห์แล้วก็ความเท่ครับผมไม่ว่าจะเอ่อเวทีไหนก็ตามนะครับมันจะมีเสน่ห์แตกต่างกันนะครับผมอย่างเช่น เอ็ม ไอ นะครับซึ่งแน่นอนครับตรงนี้สามารถต่อยอดใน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 อนาคตในอาชีพของเราได้แน่นอนนะครับผมในเรื่องของการโชว์ศักยภาพ body ต่างๆนะครับผมก็สามารถที่เราจะไปต่อยอดไปทำงานได้ครับ
ทำไมถึงตัดสินใจเลือกที่จะเป็น MI Thailand แทนที่จะไปเป็นเวอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับที่มีชื่อเสียงหรือว่ามีภาพลักษณ์ใกล้เคียงกัน
หลักๆเลยครับที่เนี่ยก็คือเอกลักษณ์มันชัดเจนมากนะครับผมในเรื่องของการแบบว่าการแบบว่า body หรือว่าในการที่จะแบบว่าในการโชว์ความเท่ในความหลากหลายครับผมซึ่งซึ่งเวทีเนี่ยเขาเปิดหลากหลายมากคนที่แต่งงานแล้วก็สามารถที่จะมาประกวดได้ซึ่งมันมองว่าเวทีเนี่ยครับมันสามารถส่งเสริมศักยภาพความเป็นตัวเราแล้วก็ดึงความเป็นตัวเราออกมาได้ชัดเจนมากๆนะครับผมไม่ได้แบบว่าเป็นแบบ pattern จ๋าหรือว่ามีความเครียดมีความอะไรอย่างเงี้ยครับเยอะ
แล้วมองยังไงกับการที่เราต้องมาใส่ชุดว่ายน้ำบ่อยๆในคือเวทีเริ่มจากแบรนด์เนาะ แบรนด์แบรนด์หลักของของ MisterInternational คือ ไอ ที ซึ่งเป็นแบรนด์ที่มีชุดว่ายน้ำกีฬาสปอร์ตอะไรเงี้ยแล้วเราก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำมองยังไงกับผู้ชายที่ต้องใส่ชุดว่ายน้ำบ่อยๆ
ตอนนี้นะครับบอลมองว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยครับผมเป็นเรื่องปกติมากๆเลยครับซึ่งนี่แหละครับคือเสน่ห์แล้วก็เอกลักษณ์ของเวทีนี้นะครับผมร่างกายแล้วก็ body ของเราเนี่ยที่เราได้ได้สร้างมันมาได้ลงทุนมันมาเนี่ยนะครับเราก็เอามาเฉิดฉายเอามาโชว์ในเวทีนี้ได้เลยนะครับซึ่งซึ่งนี่แหละครับคือเอกลักษณ์แล้วก็คือเสน่ห์ของเวทีนี้ครับบอลมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำครับ
นะคะคือมันมีเยอะนะที่เขาชอบพูดกันว่า เวทีผู้ชายอ่ะไม่ได้ใช้สติปัญญาใช้แค่ body ร่างกาย
ไม่จริงครับ
อาจจะเถียงให้พี่ฟังหน่อยเถียงให้พี่ฟัง
ไม่จริง ไม่ไม่จริงเลยครับพี่เอกเพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่บอลจะมาลงอ่า เอ็ม ไอ เนี่ยครับบอลก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันว่าเวทีนี้เขาน่าจะแบบว่าเอาแค่ body เอาแค่รูปร่างหน้าตานะครับผมเขาคงไม่ได้แบบว่าใช้ในศักยภาพในด้านอื่นนะครับผมแต่ว่าพอตั้งแต่บอลเริ่มลดทุงแต่ลงสมัครอะครับพี่เอบอลก็เตรียมตัวหมดเลยครับในเรื่องของแบบว่าเขามองทั้งในเรื่องของการทัศนคติในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการทำคอนเทนต์ต่างๆซึ่งการทำคอนเทนต์มันไม่ได้ง่ายนะครับมันต้องใช้ความรู้รอบด้านแล้วก็ใช้ความทักษะความสามารถในการตัดต่อในการ สื่อสาร product ยังไงให้คนสนใจแล้วก็ ทำยังไงให้คนสมมุติว่าอย่างซีรีส์ทูน่าเงี้ยครับเราจะทำยังไงอะครับผมให้คนรู้สึกอยากจะทานเมนูที่เราทำอันนี้ก็มันไม่ใช่ใครก็ทำได้นะครับมันเป็นการฝึกฝนซึ่งนี่แหละครับมันไม่ได้ใช้แค่ body หรือว่าหน้าตาอย่างเดียวมันต้องใช้ความคิดในด้านอื่นๆด้วยมันเป็นการพัฒนาแล้วก็ต่อยอดของเราในเรื่องของอนาคตครับ
อ่าแล้วตอนนี้เตรียมตัวถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ใช่ไหมครับผมก็ ตอนนี้การเตรียมตัวของบอลเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ใช้คำว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับว่า
อือฮึ
สี่สิบแปด คนอาจจะมีบอลไหมเข้ารอบออดิชั่นไหมครับผม
ถ้าไม่เข้าจะเสียใจไหม
ไม่เสียเอ่อเสียใจครับ ไม่ไม่ใช่ไม่เสียใจเสียใจพี่เอกเสียใจสิทำไมจะไม่เสียใจอ่ะแต่ว่าบอลไม่ได้เตรียมใจไว้อ่ะสิ
อ่าฮะ
ไม่ได้เตรียมใจว่าจะต้องเสียใจนะครับผมก็คือมั่นใจว่ายังไงก็ต้องเข้ารอบครับ
อ่า ได้ข่าวว่าไป แอบซุ่ม ทำหน้าทำตามาไหนเล่าให้ฟัง
โอ้ก็นะครับผมก็นี่ก็นะครับผมเพิ่งไปทำจมูกมานะครับอันนี้ก็ครบสิบสี่วันนะครับผมเพิ่งสิบสี่วันเพิ่งตัดใหม่เลยครับแล้วก็มารายการพี่เอกเลยนะครับผมมารายการพี่เอกเลยครับก็ เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่จะต้องเตรียมตัวก็คือทั้ง หุ่นทั้งหน้าทั้งผิวก็จะต้องเตรียมตัวให้ให้ดีที่สุด ให้พร้อมวันออดิชั่นครับผม
อย่างของน้องบอลนะครับ ก็คือพี่เข้าไปส่องใน ไอจีอะไรอย่างเงี้ย เออ ไอจีนี้นี่คือแบบว่าเซ็กซี่มาก
อ่าจะบอกยังไงดีอันนี้มันเป็นเหมือนเหมือนเหมือนเอกลักษณ์ส่วนตัวของของของบอลนะครับผมซึ่งบอลมองว่าตรงนี้ อาจจะเป็นจุดที่สามารถดึงดูดหรือว่าอ่าเป็นเป็นเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของของบอลแต่ว่า ในอีกมุมหนึ่งในชีวิตของบอลบอลก็ไม่ได้ใส่ลง detail ไปตรงนั้น ไปหมดเป็นเป็นแค่อีกมุมมุมหนึ่งของชีวิตเฉยๆครับผมบอลชอบตรงนั้นครับชอบที่จะ present หุ่น
จนบางทีมันก็มีดราม่านะครับน้องบอลว่าเราโชว์เยอะเกินไปไหม
ก็จริงๆก็มีดราม่าจริงๆครับซึ่งบอลอ่ะเป็นคนที่อ่าเราเป็นคนที่อยู่ในสื่ออยู่ในที่สว่างใช่ไหมครับบางทีอ่ะเราแค่อยากจะเสิร์ฟให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับของเราที่เขาติดตามเรานะครับผมแต่ว่าบางทีเราอาจจะลืมมองอีกหลายๆมุมที่แบบว่าคนอื่นเขามองเข้ามาบอลก็พยายามช่วงนี้ก็พยายามลดลงครับพี่เอกพยายามลดลงให้แต่ว่าไม่ได้ลดความเป็นตัวเองลงนะครับ ลดลงเพื่อที่จะให้มันดูมีความเป็นพอดีมากขึ้นแล้วก็แต่เราก็ยังยังจะต้องคลีปแฟนคลับหรือว่า เอฟ ซี เราไว้อยู่เพราะว่าเขาก็ชอบในการที่จะ ที่จะให้เราเสิร์ฟในในมุมตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ก็ก็ก็ค่อยๆปรับครับช่วงช่วงช่วงนี้ก็อยู่ในคอนเทนต์ที่แบบว่าปรับปรับปรับลงเยอะมากครับผมแต่ก่อนเซ็กซี่จัดเลย
ครับ แต่ไม่แต่คนคนก็ชอบนะพี่เอกเห็นคนแบบกดไลค์กดแชร์คอนเทนต์ของน้องบอลเนี่ยล่าสุดที่เป็นทูน่า
ใช่ครับ ใช่ครับผมล่าล่าสุดอะครับเป็นซีรีส์ทูน่าเนี้ยตอนนี้ก็คือมีคนมีคนแชร์มีคนตอนนี้ก็คือมีคนดูประมาณ สองหมื่น แล้วแล้วก็ล่าสุดก็เป็นของนัมจูก็มีคนดูประมาณ หกหมื่น แล้วนะครับผมซึ่งเรา เราดีใจที่ถ้าถ้าเราเสิร์ฟออกไปแล้วมีคนชอบอย่างเงี้ยครับผม บอลว่าอ่า แต่ละผู้เข้าประกวดอะครับมีเอกลักษณ์ต่างกันแล้วก็มีฐาน เอฟ ซี มีฐานแฟนคลับที่ติดตามในโซเชียลอะครับต่างกัน เราก็จะต้องเสิร์ฟตรงนั้นให้กับแฟนคลับหรือว่า เอฟ ซี เขาได้ดูกันได้ชอบกัน
มองยังไงกับคนที่มองว่า เวที เอ็ม ไอ เป็นเวทีที่รวมสายสายเซ็กซี่มารวมกัน ไม่ค่อยแพง
ไม่ค่อยแพงใช่ไหมครับผม
อ่ะมองยังไง
บอลมองว่าบอลยังเดาคำว่าความแพงอะครับไม่ออกเลยว่าอะไรคือคำว่าแพงซึ่งอย่างที่บอลบอลขอย้ำนะครับว่าเวทีเนี้ยเขามีเสน่ห์ของเขาเลยนะครับผมซึ่งผู้ชายคนไหนที่เขาเป็นสายเซ็กซี่คนไหนที่ชอบโชว์ body โชว์เซ็กซี่เนี่ยมาเวทีนี้เลยครับผมซึ่งคำว่าแพงหรือไม่แพงอ่ะบอลบอลอยู่ที่ว่าเอ่อบริบทไหนมากกว่าคำว่ากาลเทศะบริบทไหนงานแบบไหนมากกว่าครับผม
แต่ที่เบกเห็นก็คือพวกคุณหมอคุณหมอก็เยอะนะ
ใช่ครับซึ่ง โห
คุณหมอเอ่ยด็อกเตอร์เอ่ย
ที่บอล ที่บอลแอบเห็นนะครับปีนี้ก็คือทั้งแบบทั้งคุณหมอด็อกเตอร์ผมพี่พี่ influ influ ก็เยอะนะครับปีนี้นะครับผมหรือว่ามาจากเวทีต่างๆเขายังเลือก เอ็ม ไอ เลยครับ
อ่าเรื่องนี้เราจะสู้เขาได้เหรอลูก
ซึ่ง สู้ได้ครับผมซึ่งบอลมีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างที่จะระดับหนึ่งนะครับอย่างที่บอลบอกก็คือเอกลักษณ์ของบอลนะบอลมีเอกลักษณ์ของบอลอยู่แล้วนะครับเรามาสายเซ็กซี่เรามาสาย body ขนาดนี้แล้วเราก็จะต้องโชว์ความเป็นตัวเองนะครับผมซึ่งบอลก็ค่อนข้างที่จะมีฐานแฟนคลับของบอลอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราก็เลยไม่ได้กังวลว่าเราต้องต้องสู้กับใคร
อะไรที่คือว่าเป็นเสน่ห์ของเราที่เราจะไปโชว์ให้ แฟนคลับเห็นหรือว่าให้ทางเวทีเห็นว่าเนี่ยครับคุณชุดผมไปอ่ะ เนี่ยคือเสน่ห์ของผม
ความ ความเสน่ห์ของบอลเลยนะครับก็คือความเป็นกันเองความ nice นะครับผมซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่บอลมั่นใจมากว่าถ้าสมมติว่าบอลได้เข้าไปห้องออดิชั่นอะบอลก็คงจะโชว์ความเป็นตัวเองอย่างเงี้ยให้เขาเห็นอีกด้านหนึ่งของบอลอีกใช่ครับอีกด้านหนึ่งของบอลมันจะเป็นการโชว์ body โชว์หุ่นโชว์ความเซ็กซี่แต่ว่าจริงๆแล้วครับบอลเป็นคนที่มีความ nice นะครับผมเอ่อขายเอาง่ายๆนะครับขายของเก่งนะครับผมอ่าขายของเก่งทำคอนเทนต์เก่งนะครับผมทำงานให้กับองค์กรได้ไม่ติดเรื่องอะไรเลยครับ
มองยังไงอะครับกับการขายของคือตอนนี้มันมีช่วงหนึ่งไม่ใช่ช่วงหนึ่งสิตอนนี้คือมันมีดราม่า ฝั่งนางงามเนาะ
ครับ
เรื่องขายของอะไรอย่างเงี้ยมองยังไงที่ผู้ชายที่เป็นเวทีผู้ชายต้องมาขายของด้วยเลยครับ
อ
มันจะเป็นดราม่าไหม
ืม อ๋อบอลมองว่ามันมันมันไม่ได้เป็นดราม่าครับผมมันเป็นอาจจะเป็นอีกแค่แคมเปญแคมเปญหนึ่ง ใน เป็นเทรนด์ในสมัยนี้ที่ที่เวทีต่างๆจะต้องมีการขายของเพราะเวทีต่างๆในการเขามีสินค้าของเขาใช่ไหมครับผมเราก็แค่เอาตัวเราเนี่ยนะครับผมไปทำไปทำไปทำแคมเปญนั้นไปทำคอนเทนต์นั้นแต่อย่าลืมนะครับว่าเราทำเราได้นะครับเพราะว่ามัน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 ได้เปอร์เซ็นต์ด้วยใช่ไหมครับพี่
เออ
ใช่ไหมครับคือเรา ไม่หมายถึงว่าเราปักตะกร้าใช่ไหมครับ
ใช่เอาถ้าปัจจัยก็ได้เปอร์เซ็นต์
ใช่เห็นไหมครับซึ่งมันก็เป็นการขายของซึ่งแปลว่าถ้าเราถ้าเราขายสินค้าได้เราก็ได้เปอร์เซ็นต์จากตรงนั้นเราทำเราได้ถ้าสมมุติว่าวันนี้เราจบการประกวดแล้วเราก็สามารถเอาตรงนี้ครับไปต่อยอดชีวิตเราได้ซึ่งบอลมองว่าเป็นข้อดีมาก
แล้วย้อนกลับมาที่ตัวของน้องบอล ปกตินี่คือปัจจุบันนี้อยากเป็นแบบโสดหรือ
โสดครับ
ตอบไวมากครับ
ใช่ครับโสดเลยครับผมโสดตอนนี้โสดแล้วก็เตรียมตัวที่จะทำงานให้กับ เอ็ม ไอ อย่างเดียวเลยอันนี้พูดพูดตรงๆเลยนะครับไม่ได้แบบไม่ได้เอาใจนะครับผม
เป็นคนอีสาน
เป็นคนอีสานครับ
แล้วมาอยู่ที่ปกติที่ไหน
อยู่อยู่เชียงใหม่ครับ
อ่าซื้อบ้านซื้ออะไรอยู่ที่นู่นเลย
ใช่ครับผม
ทำไมอ่ะลูก
อ่าชอบเชียงใหม่ครับง่ายๆเลยครับชอบชอบชอบเชียงใหม่
ไปแอบมี มีแอบไข่เคยเลยไว้แถวเชียงใหม่หรือเปล่า
ไม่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 เลยครับนี่เดี๋ยวถ้าแบบ
ไปหยอดไข่เลยไว้แถวหรือเปล่า
ไม่เลยครับเนี่ยถ้าพวกพี่เอกไปไปเที่ยวนี่แบบไปพักที่บ้านบอลได้เลยนะครับที่เชียงใหม่ช่วงนี้กำลังอากาศดีมากครับผมบอลก็เพิ่งกลับมาจากเชียงใหม่นะครับเพิ่งกลับมา ครับผมแล้วก็เตรียมตัวที่จะมาเพื่อมาประกวดเลย
คาดหวัง ว่าเราจะก้าวเดินได้ถึงระดับไหนในเวทีนี้
ในเวทีนี้ใช่ไหมครับผมคาดหวังแรกบอลคาดหวังแน่นอนว่าบอลต้องบอลเข้า ยี่สิบแปด คนแน่นอน แต่ว่าบอลจะไปอยู่ตรงจุดไหนใน ยี่สิบแปด คน อันเนี้ยบอลยังไม่ได้คาดหวังนะครับบอลอาจจะต้องผ่านการออดิชั่นก่อน เราถึงจะกล้าคาดหวังว่าเราจะไปอยู่ตรงจุดไหน
มีคอมเมนต์ใน YouTube บอกว่าเวทีผู้ชายไม่ค่อยใช้สมองใช้แต่สรีระ
ไม่จริงนะ
บอยจะตอบเขายังไง
ไม่จริงอะครับงั้นเอ่อพวกพี่ๆหมอหรือว่าด็อกเตอร์เขาจะมาเขาจะมาประกวดกันทำไมถูกต้องไหมครับ อย่างที่บอลบอกนะครับว่า เอ่อแค่เราไม่ได้โชว์ศักยภาพในด้านของ มุมนั้นออกมาเฉยๆนะครับผมใช่ครับ จะให้ผู้ชายไปตอบแบบแบบแบบเหมือนผู้หญิงที่โชว์ในเรื่องด้านนั้นบอลก็มองว่า
ก็คือเขา ในเขาในความหมายของเขาที่เข้าใจนะในที่เขาเม้นมาเขาบอกใน YouTube บอกว่า ผู้ชายใช้แต่สรีระไม่ใช่สมองซึ่งจะต่างกับเวทีของผู้หญิงที่โชว์ศักยภาพอย่างอื่นโชว์โครงการนั้นโครงการนี้เดินโชว์
อืม โครงการนี้
performance เดินแบบสับสับอะไรนะ
บอลว่าถ้าถ้าเวทีมีแคมเปญเกี่ยวกับการทำโครงการหรือว่าการให้ความรู้อะครับบอลคิดว่า บริบทตรงนั้นน่ะผู้ชายก็ทำได้ไม่แพ้ผู้หญิงเหมือนกันนะครับอย่าลืมนะครับว่า เวที เอ็ม ไอ เนี่ย เวที เอ็ม ไอ นะครับก็ได้แบบพวกพี่ๆที่เขาเข้ารอบไปทุกๆปีอะครับผมก็ไปทำกิจกรรมให้กับอ่าหรือว่าโครงการหรือว่าไปประกวด เยอะนะครับที่แบบว่าให้ให้กับแบบประชาชนอะไรอย่างเงี้ยแบบแบบลงการทำแบบว่ามูลนิธิอะไรอย่างเงี้ยบอลก็เห็นนะครับบอลบอลบอลก็เห็นที่ผ่านมาเหมือนกัน
แล้วก็คือตอนนี้คือพูดง่ายๆคือถ้าสมมุติโดนชูด
โอ้
ก็คือก็คือจะลาออกเลยจากจากสตาร์บัคพูดอย่างนี้พูดอย่างนี้เลย
ใช่ ใช่ครับ อันนี้คือพูดตรงๆเลยครับว่าเพราะว่าพูดกับพูดกับพี่ผู้จัดการไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วตอนนี้ลาลูกก็คือตอนนี้คือ
พักงานไว้ก่อนครับ
เป็นเป็น without pay อ่ะ
ใช่ครับผมก็จริงๆอ่ะบอลบอลทำเป็นรายชั่วโมงครับใช่ครับผมบอลทำเป็นรายชั่วโมงซึ่งมันก็สามารถที่จะเอ่อพักพักงานไว้ได้หรือว่าถ้าสมมติว่าเรายื่นใบสมัครไว้ก็อยู่ที่ว่าถ้าเรา confirm ปุ๊บเขาก็จะแอปพูฟเราทันทีซึ่งมันก็ใช้เวลาสามสิบวัน ซึ่งแน่นอนครับอันนี้ก็เป็นช่วงระยะเวลาของการที่จะเตรียมตัวประกวดด้วยซึ่ง ช่วงนี้ก็โฟกัสการประกวดอย่างเดียวเลยครับ
ถามเนี่ยเขาบอกว่าจบวิศวะมาแล้วทำไมไม่เป็นไปเป็นวิศวะ
จบวิศวะมาทำไมไม่เป็นวิศวะเชื่อไหมครับว่าตั้งแต่เกิด <laughs> ยังไม่เคยเป็นวิศวะเลยครับพี่เอกใช่อ่า ถ้าพูดง่ายๆเรียนเอาใจคุณยายครับ
อ่า
ใช่ครับผมตอนนั้นเรายังหาตัวตนไม่เจอ เราเราเราชอบอะไรในลึกๆในใจแต่เราแค่ไม่กล้าเอาออกมาแค่นั้นเองครับผม
เออก็บอกพี่ก็สงสัยนะเรียนวิศวะ จบวิศวะมาแต่มาเป็นบาริสต้า
อ่าด้วยความที่ตอนนั้นนะครับเป็นบาริสต้าเนี่ยก็คือมันต่อยอดมาจากการที่เราทำงานหลายชั่วโมงครับพี่เอกตอนที่เราเรียนมหาลัยอะครับเราก็เลยเอาวิชาตรงนั้นอะมาต่อยอดตอนที่เราจบจากจบมหาลัยแล้วเราหางานไม่ได้ เอ่อตรงนั้นหางานหายากมากครับหางานไม่ได้เลยแล้วก็เลยเอาตรงเนี้ยไปต่อยอดไปเป็นบาริสต้าแล้วก็อยู่สตาร์บัคมาจนถึงทุกวันนี้ไม่เคยทำงานอื่นเลย
อ่าก็แสดงว่าต้องขอบคุณสตาร์บัคนะเพราะไม่มีสตาร์บัคก็ไม่มีน้องบอล
โอ้ ใช่ครับนี่ต้องขอบคุณสตาร์บัคมากๆเพราะว่าบอลก็อยู่ในจุดที่แบบขึ้นไปเป็น ambassador อะไรเงี้ยครับผมไปเป็น coffee master อะไรเงี้ยครับผมหรือว่าการแข่งขันเข้าร่วม latte art ซึ่งเราก็ทำทุกกิจกรรมของสตาร์บัคมามาหมดอยู่แล้วขององค์กรนะครับเราเราก็ทำเต็มที่ครับ
อ่าพี่เอกจะบอก กระซิบบอก อ่าพี่เอกมีลูกค้าคนหนึ่งนะ เป็นผู้ถือหุ้นสตาร์บัคใหญ่ที่ต่างประเทศ
จริงเหรอครับอุ้ยงั้นถ้ามีโอกาสก็ได้ร่วมงานสิครับพี่เอกงั้นอะ
อ่าก็ไม่แน่นะ
ซึ่งบอล
<laughs> ฝันก่อนฝันไปก่อนฝันไปก่อน
ฝันไปก่อนฝันไปก่อนซึ่ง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 บอลเนี่ยเป็นคนที่ซีเรียสในการทำงานให้กับองค์กรมากๆเหมือนเราทำงานให้กับสตาร์บัคใช่ไหมครับผมซึ่ง อันนี้ก็คือถ้าบอลได้เข้าไปอยู่ในครอบครัวของ เอ็ม ไอ บอลก็พร้อมที่จะทำงานให้เขาเต็มที่เหมือนกันครับ
พร้อมรับ
พร้อมทำงานให้กับพี่ต้าได้เต็มที่ครับผม
อ่า อ่าแล้วตอนนี้สุดท้ายแล้ว ด้อมเป็นยังไงตอนนี้
ตอนนี้ด้อมอยู่ที่สองร้อยยี่สิบคนแล้วครับผมก็ เอ่อช่วงนี้ก็เป็นการที่จะอัปเดตเขาเรื่อยๆแล้วก็ไลฟ์สดครับผมไลฟ์สดผ่านทาง TikTok ครับผมนั่งคุยกันกับด้อม ก็สนุกดีครับมีความสุขคือไม่คิดว่าจะมีคนชอบเรานะครับผมแล้วก็ไม่มีคิดว่าจะมีคน support เราขนาดนี้ครับ
อ่าฮะด้อมชื่อด้อมอะไรนะลูก
หลานยายครับผม
อ้าวทำไมถึงตั้งชื่อว่าหลานยาย
ก็บอลเติบโตมากับคุณยายนะครับผมแล้วก็และยายเลี้ยงมานะครับผมซึ่ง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 มันเป็นสิ่งที่เรารักมากๆนะครับผมซึ่งบอลก็เลยใช้ชื่อนี้นะครับผมว่าเป็นด้อมหลานยาย
คุณยายยังมีชีวิตอยู่ไหม
ไม่ล่ะครับคุณยายเสียแล้วครับใช่ครับคุณคุณยายเสียแล้วอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ เราทำแบบว่าระลึกถึงเขาแล้วก็เป็นสิ่งที่ถ้าเขาอยู่เขาก็คงไม่คิดว่าบอลจะมาทำอะไรแบบนี้เหมือนกัน
อ่าแล้ววันนี้มาร้าน แอคทีฟเราได้อะไรกลับบ้านหรือยัง
เนี่ยครับบอลอยากได้กางเกงด้วย ใช่ครับกางเกงกางเกงกางเกงในตัวนี้แล้วก็ชุดกีฬาครับ
อ่าฮะจะเอาไปทำอะไร
เอาไว้ทำคอนเทนต์นะครับผมแล้วก็เอาไว้ใส่ออกกำลังกายซึ่งมันเป็นชุดที่สามารถใส่ได้หมดเลยครับเป็นเป็นแบบจะเป็นชุดออกกำลังกายชุดชีวิตประจำวันก็คือสามารถใช้ได้หมดเลย
อ่าโอเคสุดท้ายนี้นะครับพี่อยากให้น้องบอลฝาก นะครับ ขอกำลังใจขอแรงเชียร์ฝากให้พี่ฝากให้แล้วแต่เร็ว
ครับผมก็ยังไงนะครับบอลก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับผมในการประกวด Mister International Thailand สองพันยี่สิบห้า นี้ด้วยนะครับ ซึ่ง ถ้าเชียร์บอลนะครับรับรองว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ยังไงก็ฝาก support กันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
มาโชว์สเต็ปเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวจะได้แบบที่หลายรอบเลยเดียวได้แล้ว
เดินเลยเหรอ
เออเดี๋ยวอะไร ได้แล้วได้แล้ว
อ่ะ
เออ เออ
จบ